เวลาเราได้ยินคำว่าอยู่กับรู้ของหลวงปู่ดุลอตุโลเนี่ย หลายคนอาจจะงงๆนะครับว่าเอ๊ะมันคืออะไรปกติเราก็คิดว่าเรารู้ตัวตลอดนี่นา แล้วรู้แบบที่ท่านพูดถึงเนี่ยมันต่างจากรู้ทั่วไปของเรายังไงวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับจากไลฟ์สด EP 32 ของครูเมตตา อุทกพันธ์ใน YouTube ช่องเถรวาทวิถี ZEN นะครับหัวข้อคืออยู่กับรู้คืออย่างไร เราจะมาทำความเข้าใจรู้2แบบที่ครูเมตตาอธิบายไว้รวมถึงวิธีปฏิบัติง่ายๆด้วยครับคือครูเมตตาชี้ให้เห็นเลยว่ามันมีรู้2แบบที่ต่างกันชัดเจนแบบแรกคือที่เรารู้กันอยู่ทุกวันกับอีกแบบที่เป็นแก่นของการปฏิบัติช่วยอธิบายรู้แบบแรกที่เราคุ้นเคยกันก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ในไลฟ์นั้นครูเมตตาอธิบายว่า รู้แบบแรกเนี่ย ท่านเรียกว่า วิญญาณรู้ คือเป็นการรู้ที่เกิดผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจของเรานี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าขันธ์ห้า
อ๋อขันธ์ห้านี่เอง
ใช่ค่ะ รู้เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ หรือถ้าพูดง่ายๆก็กาย ความรู้สึก การจำ การคิดปรุงแต่ง แล้วก็การรับรู้ผ่านทางช่องทางต่างๆ แต่ประเด็นสำคัญคือท่านชี้ว่ารู้อันนี้มันเกิดจากความไม่รู้หรืออวิชชานะคะ
อือฮึ
แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่ทำให้เราเป็นทุกข์ คือพอรับรู้โลกผ่านประสาทสัมผัสพวกนี้โดยที่ไม่ทันมันไม่รู้ตามจริง มันก็นำไปสู่การยึดติดความชอบไม่ชอบ วนเวียนไปเรื่อยๆเป็นทุกข์
เข้าใจครับ
ค่ะ ตราบใดที่ยังใช้รู้นี้เป็นหลักก็ ยังอยู่ในวังวนนี้ ท่านเปรียบเหมือนเราพยายามจะขัดก้อนอิฐให้มันใสเป็นกระจกเงา
โหซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นไปไม่ได้
ครับชัดเจนเลยว่ารู้แบบแรกนี้มันโยงกับความทุกข์โดยตรงเลย แล้วทีนี้รู้อีกแบบล่ะครับที่ครูเมตตาบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงค้นพบที่ท่านเรียกว่ารู้ที่บริสุทธิ์หรือจิตว่างอันนี้คือคำตอบหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้แหละคือทางออก รู้ที่บริสุทธิ์หรือจิตว่างเนี่ย คือสภาวะที่ตรงข้ามกับวิญญาณรู้โดยสิ้นเชิง มันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของเราเลยนะคะ ที่ไม่ได้ถูกความคิดปรุงแต่ง ไม่เกิดไม่ดับ
ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่
ไม่ได้สร้างค่ะ แต่มันมีอยู่แล้วในทุกคน แค่เราอาจจะไม่เคยสังเกต เพราะมันถูกความคิดความปรุงแต่งบดบังไว้ สภาวะนี้ก็คือสภาวะเดียวกับนิพพานหรือสุญญตานั่นเองค่ะ การกลับมารู้จักหรือค้นพบสภาวะนี้แหละ คือทางออกจากทุกข์
น่าสนใจมากครับ งั้นการอยู่กับรู้จริงๆก็คือการกลับมาอยู่กับรู้ที่บริสุทธิ์หรือจิตว่างที่มีอยู่แล้วนี่เองและในไลฟ์ EP 32 ครูเมตตามีวิธีแนะนำไหมครับว่าเราจะเข้าถึงสภาวะนี้ได้ยังไงแบบง่ายๆในชีวิตประจำวัน
มีค่ะ หัวใจหลักที่ครูเมตตาย้ำบ่อยๆเลยก็คือ การพลิกเข้ามาดูภายในเห็นใจที่ว่าง
พลิกเข้ามาดูภายใน
ค่ะ ง่ายๆเลยคือเปลี่ยนทิศทาง จากเดิมที่วิญญาณรู้เรามันคอยแต่จะส่งออกไปรับรู้เรื่องราวข้างนอกตลอดเวลาเนอะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ต่างๆ ให้ลองหันกลับมาข้างใน กลับมารู้สึกตัว หรือแค่ชำเลืองดูสภาวะที่เป็นพื้นฐานอยู่ข้างใน คือความว่างๆ นิ่งๆ หรือเฉยๆ ที่มันรองรับทุกอย่างอยู่
ชำเลืองดู
ค่ะ ท่านเปรียบเหมือนแม่วัวที่มันกินหญ้าไปเรื่อยๆ แต่ตามันก็คอยชำเลืองดูลูกวัวอยู่ห่างๆ คือเราก็ใช้ชีวิต ทำงาน ทำกิจกรรมไปตามปกติ แต่ให้ฝึกหันกลับมารู้สึกถึงใจที่ว่าง หรือรู้ที่บริสุทธิ์ข้างในนี้บ่อยๆ
อ๋อแค่หันกลับมารู้สึกตัวหรือชำเลืองดูบ่อยๆไม่ต้องไปนั่งสมาธิหลับตาเสมอไป
ใช่ค่ะ ทำได้ตลอดเวลาเลย
แล้วผลของการฝึกแบบนี้ล่ะครับการที่เราหันกลับมาชำเลืองดูบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นครูเมตตาพูดถึงเรื่องการเห็นสองฝั่งด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก การเห็นสองฝั่งเป็นผลโดยตรงเลยค่ะ จากการที่เราเริ่มคุ้นเคยกับการอานจู้ คือการพักอยู่ในรู้ที่บริสุทธิ์ ซึ่งครูเมตตาอาจจะเรียกว่าจิตในหรือใจที่ว่าง อันนี้คือฝั่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นพื้นอยู่
ครับฝั่งที่ไม่เปลี่ยน
ขณะเดียวกันเราก็จะยังเห็นการทำงานของขันธ์ห้านะคะ คือจิตนอก พวกความคิด อารมณ์ ความรู้สึก ลมหายใจ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
เห็นมันเกิดดับไปเฉยๆ
ใช่ค่ะ เห็นเฉยๆ โดยที่เราไม่ได้เข้าไปยึดหรือไปคิดว่า นี่คือฉัน นี่คือของฉัน พอเราฝึกอยู่กับฝั่งรู้ที่บริสุทธิ์หรือฝั่งที่นิ่งๆว่างๆเนี่ยได้มากขึ้นเรื่อยๆ เช่น เคยอยู่ได้ 25% เพิ่มเป็น 50% 75% หรืออยู่ได้เต็มร้อย ความทุกข์ความยึดมั่นในตัวตนนะคะ มันก็จะลดลงตามส่วนนั้นไปเลย
ลดลงทันทีในปัจจุบัน
ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องรอชาติหน้า นี่คือประโยชน์ที่สำคัญมากๆที่ครูเมตตาย้ำไว้
และที่สำคัญคือท่านบอกว่ามันตรงไปตรงมามากๆฆราวาสอย่างเราๆท่านๆเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยแค่ปรับมุมมองข้างในไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรซับซ้อน
ถูกต้องค่ะ แค่การเปลี่ยนมุมมองการรับรู้ภายในจริงๆ
งั้นสรุปการเจาะลึกของเราวันนี้จากไลฟ์อยู่กับรู้คืออย่างไรของครูเมตตา อุทกพันธุ์นะครับเราได้เห็นความแตกต่างชัดๆเลยระหว่างวิญญาณรู้ที่มันผูกกับทุกข์กับรู้ที่บริสุทธิ์หรือจิตว่างที่เป็นอิสระ แล้วก็ได้วิธีง่ายๆคือการพลิกเข้ามาดูภายในเห็นใจที่ว่างแค่ชำเลืองดูบ่อยๆทั้งหมดนี้ถ้ามองในภาพรวมมันบอกอะไรกับเราครับ
สาระสำคัญที่สุดจากแหล่งข้อมูลนี้ที่ครูเมตตาพยายามสื่อ ก็คือความสงบสุขที่แท้จริงนะคะ มันไม่ได้มาจากการที่เราไปพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก หรือควบคุมสิ่งต่างๆให้ได้ดั่งใจ แต่มันเกิดจากการที่เราหันกลับมาค้นพบ แล้วก็หัดพักพิงหรืออันจูอยู่ในสภาวะรู้ที่บริสุทธิ์ที่มันไม่ปรุงแต่งไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่ มีอยู่แล้วในเราทุกคน
การเปลี่ยนแปลงจริงๆ เกิดที่ข้างในที่มุมมองของเรา
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่มุมมองและการรับรู้ภายในเป็นหลักเลยค่ะ
ครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากฟังรายละเอียดเต็มๆ หรือศึกษาแนวทางนี้ต่อ ก็ไปที่ต้นฉบับได้เลยนะครับ Live EP 32 อยู่กับรู้คืออย่างไร บรรยายโดยครูเมตตา อุทกพันธ์ ทางช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN นะครับ ซึ่งในไลฟ์นั้น ครูเมตตาก็ได้แจ้งช่องทางอื่นๆไว้ด้วย ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ของท่าน ลองไปติดตามกันดูได้ครับ
ค่ะ ก็ขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้นะคะ คือในเมื่อรู้ที่บริสุทธิ์ หรือจิตว่างเนี่ยมันมีอยู่แล้วในตัวเราตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่เราแค่มองข้ามไปเพราะมัวแต่ใช้วิญญาณรู้ส่งออกไปข้างนอก จะเป็นยังไงถ้าเราลองฝึกชำเลือง หรือแค่หันกลับมาสังเกตความสงบนิ่งภายในนี้ดูบ่อยๆ แม้จะแค่แวบเดียวท่ามกลางความวุ่นวายในชีวิตประจำวันของเราล่ะคะ อาจจะเจออะไรดีๆก็ได้นะคะ
พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ